วันนี้ครับเดี๋ยวผมมาเล่น100 ดาวกับกิตงายครับผมก็เลยจะมาเอาต๋องอินเตอร์ปลอมตัวไปเล่นกับกิตงายครับ เร็วๆตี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 สไลด์ใส่สไลด์ใส่
เฮ้ย
มาแล้วจังหวะนี้ยังไง ได้มาหนึ่งตัวแล้ว เอาเลยครับทุกคนตอนนี้กิตงาย stream อยู่นะครับเป็นเวลา5 ทุ่มแล้ว แล้วดูชื่อไลฟ์ครับ100 ดาววันสุดท้ายก่อน re-rank งั้นวันนี้ครับเดี๋ยวผมมาเล่น100 ดาวกับกิตงายครับแต่ผมเล่นกับกิตงายบ่อยแล้ว ผมก็เลยจะมาเอาต๋องอินเตอร์ปลอมตัวไปเล่นกับกิตงายครับมาดูว่ากิตงายจะจับได้หรือเปล่านะครับผมต๋องพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
เดี๋ยวผมเข้าไปทักกิจก่อนครับกิจ on อยู่ใน Discord นะครับผมเดี๋ยวขอเล่นด้วยเกมนึงฮัลโหลกิจเกมตึงเปล่า
ใกล้จบแล้วครับพี่วี
เอ้ยเกมหน้าพี่ขอเล่นแบบ100 ดาวด้วยสักเกมหน่อยพาตะลุยโลก100 ดาวสักเกมหน่อยนะ
วันนี้เลยอ่ะพี่
วันนี้เลยขอเกมเดียวมันจะ re-rank เหรอ re วันไหนอะวันนี้เลยเหรอ
ไม่วันสองวันเนี่ยแหละครับใกล้ๆแล้วครับแต่เล่นได้นะพี่วีมาดิ
ขอเกมนึงช่วงนี้ไม่ค่อยเล่น RoV ไงตึงไหม100 ดาวเดี๋ยวนี้
ก็ตึงนะครับผมเล่นมันก็ตึง
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ขอเกมเดียวอยากเล่นคันมือว่ะเห็นแล้วแบบคันมือ
เกมหน้าเลยนะครับ
ครับครับเกมหน้าเลย
วีลุย100 ดาว แอดวีอยากลองของ100 ดาวพาแอดวีลุย100 ดาวก่อน re season
เอาเลยครับเราจัดแล้วครับผมเฮ้ยมันแปลกว่าไปทักกิจอย่างนี้มันจะจับได้ป่าวะทุกคนตอนนี้กิจน่าจะใกล้จบแล้วไปดูทิศทางคอมเมนต์หน่อยว่าเขาจะจับได้กันไหมแบบแปลกๆอะไรไหมเฮ้ยมันบอกพี่วีมาแปลกๆว่ะ <laughs> แอดวีมีแผนเปล่าเอาแล้ว โอ้โห
Surprise. Easy.
ใครอยากเห็น
A few moments later.
อ้าวแล้วพี่วีเล่นคิวกอดเอาจริงปะเนี่ย
ตัวแม่งเก่งเอาพี่เป็น main คิวก้อนหน้าหลังๆถ้าใครดูพี่บ่อยๆอ่ะตั้งแต่
โอ
buff มาแม่งแบบขอแค่
้
late อ่ะน้องๆแบบต้นเกมแบกพี่พอแล้ว late พี่แบบขอแค่ได้หวด
เฮ้ยแล้วพี่เล่นวีคด้วยเหรอคิวกอดท่าหมาเนี่ยนะ
ชอบ
แล้วเจอฟอร์เรนพี่แต่ก็ได้อยู่แหละ
ไว
เชื่อใจ
วีเนี่ยถึกขึ้น
ฟาร์มเรื่อยๆเลยพี่วีผมให้พี่15 นาทีเลยเกมนี้ ไปครับ
เห็นไปดูคลิปกายมาแล้วอยากทำไงเผื่อทำได้ในไลน์นี้
โหกายมันทำได้6 ชั่วโมงพี่
พี่จะทำด้วยเวลา6 นาทีทุยไม่ใช่ เอาเลยครับผมตอนนี้ต๋องอินเตอร์ครับเล่นในชื่อ Chicken V 888 นะฮะเอาแล้วดวลฟอร์เรนด้วยแล้วเมื่อกี้มึงเขาบอกว่ามึงเอาวีคมาไม่เอาวีคมา
ใช่ ไม่ผมเปลี่ยนไง
เปลี่ยน
ใช่ใช่ ไม่ชัวร์ไงเอาฟิกเกอร์ดีกว่า
อ๋อไปฟาร์มของเขาเลยไอ้สัสจบบนนะเขาบอกอะรู้ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่เพราะ
ไป จังหวะนี้ยังไงเอ้ยต้องทำไปอย่าหนีนะเว้ยเป็นกูต้องใจกล้าตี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 สไลด์เลยตีสไลด์ สับได้ปะ
ไม่ได้พ่อ
เคลียร์คลิปเร็วๆกล้าเล่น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  กล้าเล่นเดี๋ยวฟังกูด้วยไป warp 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 ลงไป warp ลงไป warp ลงไป warp ไอ้ warp warp ลงไปเอ็กเอ็กว่าเร็วเร็วลงป้อมล่าง ป้อมล่างไอ้ มาทำไมป้อมนี้ไปตีนกซ้ายไปตีนกซ้ายไปตีนกซ้ายนกซ้ายนกซ้ายตีเลยตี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 แล้วรีบขึ้นบนสวยเอาเลยครับตอนนี้ต๋องอินเตอร์มาดีป่ะ100 ดาวแบบชิวระวังระวังเยอะเยอะเยอะไม่เดินไปอ้อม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 
ไม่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 แนวดูเชิงอยู่
สไลด์สไลด์ผ่าน buff ฟ้าเลยมันเดี๋ยวมันเสีย creep เยอะขึ้นไปเลยมันโผล่บนแล้วไปไปไป
กำลังไปครับ
กิตงายเล่นสจวดว่ะเร็วเร็วเร็วสไลด์สไลด์สไลด์ไปเลยสไลด์ไปเลยได้อุ้ยได้ creep 3ตัวเหมือนเดิมด้วย
ใช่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 
ระวังระวังฟอร์เลยกูว่ามันเงียบมันเงียบป่ามันโผล่ล่างแล้วตีเลย กิดตายแล้ว
เฮ้ยมันจะไปล่างเหรอ
ยังมันแอบมึงอยู่รีบตีนี่แล้วรีบขึ้นไปเคลียร์เอ้ยมันไปล่างแล้วรีบเคลียร์รีบเคลียร์ฟอร์เรนโผล่ล่างเร็วเร็วเร็วสไลด์ผ่านเลยไม่มีใครสไลด์ผ่านจะได้มี
ใช่ใช่ใช่
damage ไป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 รออย่าไปโผล่นะป้อมเขาอย่าเพิ่งมึงจะรีบเดินไปก่อนคลิปทำไมเดี๋ยวมันรู้ว่ามึงจะตีไปเข้าไปตีเข้าไปตีเก็บสไลด์ไว้ตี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 เก็บเลือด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 เลยเก็บเลือดเก็บเลือด โอ้ยถอยมา
พอแล้วซ้ำนี่แหละ
กูบอกเก็บเลือด
มันไม่ทัน
ไม่ทันเหี้ยอะไรล่ะตอนตีมึงไม่เก็บล่ะหูมึงฟังเหี้ยอะไรอยู่
<laughs>
เฮ้ยมันจะลงมันจะลงอย่าเพิ่งโผล่
มันลงไปแล้วครับ
ตีตีรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์ฟอร์เรนมาแน่มึงเล่นชื่อกูนะเว้ยฟอร์เรนมาออกพอสวยสวยโยกอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะอันตีมั่วแล้วรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ใช่ใช่ใช่
ใส่เลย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  ใส่เลยเพื่อนเรามาใส่เลยใส่เลยสไลด์ใส่สไลด์ใส่สไลด์ใส่แล้วกด ulti
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เร็วเร็วตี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 สไลด์ใส่สไลด์ใส่ ออกมาสวย100 ดาวเป็นไงอะครับ
เฮ้ย อ๋อสองตัวเลยสวยแต่พี่วีกูเล่นเงียบทำไมพี่กูไฮไป
มึงอะทีหลังมึงไม่ต้องเดินไปก่อนคลิปก็ได้มันเห็นตัวเราก่อนรีบตี เก็บเลือด อ่ะสไลด์ออกกลับบ้านไม่ต้องกลับรอ
ไม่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 กลับไม่กลับ
ว่าจะไม่โค้ดแล้วนะแต่มันเล่นชื่อกูแม่งต้องโค้ดหน่อยแอบพุ่มซ้ายแอบพุ่มซ้ายแอบแอบไปพุ่มนี้ก็ได้ตีตีเล่นเร็วๆล่างมาตีในพุ่มเร็วๆเร็วๆอย่าสไลด์นะ ข้างล่างเขาโอเคอยู่ข้างล่างเขาโอเคฟอร์เรนตัวเดียวรอ
ไม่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 
ไม่ต้องออกไปไกลไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปเฮ้ย
<laughs>
ออกอะไรมึงจะออกดาบใหม่เหรอ
เออใช่ ออกดาบไม้สู้ไปเลย
ไปดูใครมาเคลียร์เลยฟอร์เรนอยู่ล่างเร็วๆออกจอกขอตีไปเลยก็แรงนะเว้ย
เจาะเกาะก็ได้
จอกเกาะด้วย
โบเคนเหรอ
ไปสไตล์กูจอกเกาะโบเคนโบเคนไป รีบลงไปรีบลงไปกลางรีบลงไปกลางรีบลงไปกลางสไลด์ลงไปสไลด์เลยไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่สไลด์เลยสวยเขา
โบเคนแหละแรง
double kill แล้ว100 ดาวสวยนี่ถ้ามีโค้ชนี่มึงเล่นแบบดีขึ้นเลยนะเนี่ยคือเป็นผู้เล่นที่ฟังโค้ชคนหนึ่งที่เล่นแบบดีเลย อ่ะ6 นาทีละลองเล่นเองแล้วกันปล่อยละอ่ะปล่อยแล้วครับ6 นาทีแบบผมแบบบอกแผนไงมาดีแล้วไหนเราลองให้แบบต๋องอินเตอร์เล่นเองหลังจาก6 นาทีดีกว่าเอาไงดีครับจังหวะนี้ต๋องอินเตอร์
ไม่รอแล้วก็รอ
อ๋อรอนะครับตอนนี้คิดอะไรอยู่ครับในหัวมา
ใช่ใช่รอบน ต้องขึ้นไปเคลียร์บนอีกอะเพราะว่ามันอยู่บนสาม
อยู่บน3นะฮะ
ใช่ใช่ต้องเคลียร์บนละ
ต้องเคลียร์บน
บนชนละ
ชนนะฮะแต่ล่างอะไรระยอง อุ้ยเปิดไปจังหวะนี้ต๋องอินเตอร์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 ฟิกฟิก แล้วมึงเงือกงักทำควายอะไรอ่ะ มึงสไลด์ถึงเฟนิกซ์แล้วมึงเจ็บแล้วมึงจะถอยเหรอ
ไม่มัน
เนี่ยพอกูไม่บอกเนี่ยมึงก็เอาเลยอ่ะมึงถึงมันอยู่แล้วมึงไม่ต้องถอยแล้วจังหวะนั้นเขายิงฟรีแล้ว สไลด์ flicker ถึงเขาแล้วแท้ๆเสือกแบบอุ้ยเจ็บเจ็บแบบจะโยกหัวออกเฉยเพื่อกูถามจริงโอ้เดี๋ยวเขาก็จับได้ไอ้เวนไปเคลียร์กลางเลย
บนดิพ่อบนชน
โดน บนก็ได้
บน
เสือกเถียงกูอีกแต่บนน่ะถูกแล้วแล้วก็โดนดักตรงนี้แล้วก็ตายห่าเปิบเปิบเปิบมาฟอร์เรนไม่อยู่
พอได้ไม่อยู่
กูจะไม่บอกกันกูจะดูมึงดูมึงดิมึงพัฒนาขึ้นหรือยังแต่ก่อนเนี่ยกูบอกมาเยอะแล้วโอ้โหเมนคิวกอดแท้ๆไงต่อฮะจังหวะนี้เดินมา ฮะแล้วเจอ โซโล่ฮะสไลด์เอาเลยฮะแล้วจังหวะนี้เพื่อนมาต
ไม่เพื่อนีมาอยู่
หนึ่งตัวตรงนี้ฮะโอ้โหถือว่าเปิดมาแบบเกือบส้นตีนนะฮะ
ใช่เพื่อนเฮ้ย ใช่เกือบชนตีนตีดาร์กอยู่
บนมีเวฟโอเคครับตี dark ตอนนี้ไซซีเป็นป่าโอ้โหตีนี้แม่งโคตรเดือด โอ้โหได้มาแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหได้มาหนึ่งตัวแล้ว ขัดใจวะ มึงก็ตีมันไปเลยดิมึงยังจะหนีอะไรอีก ปวดแต่แรกน่าจะ3ตีอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็ตายอยู่ดีแต่ก็มันจะเจ็บกว่านี้ไงแต่ถือว่าสกอร์ดีนะครับใน100 ดาว223เนี่ย ไปแผนอะไรต่อครับต๋องอินเตอร์ตอนนี้
การบนครับ
หน้ามึงเล่น100 ดาวนี่ดูชิลมากนะตอนนี้ บนเห็นกี่ตัวตอนนี้
สองตัวฟอร์เรนกับฟินิก
เอ้ยยัดนี่อันนี้กูจะลองเชิงมึงนะแอง3ด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยสามแล้ว
แต่ว่าฟอร์เรนมันไม่น่าจะมาอีกปะ
โอ้ไม่ได้แล้ว ได้
เจ็ด
ได้ด้วย
ตอนแรกกูรอด่าแล้วแบบมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยอ่ะ ผมรอแล้วจริงๆทุกคนผมรอด่าแล้วทำดีๆเขาเริ่มเชื่อว่าเป็นกูแล้วเร็วๆคนดูไป
โอ้โห
เร็วๆๆๆเคลียร์ไปเคลียร์ไป คนดูเริ่มเชื่อแล้วว่าเป็นเราเว้ยเคลียร์ไป
เอาจริงเหรอเอาวะเอาวะ
เร็วๆรอแอบ
แอบอยู่แอบอยู่พ่อ
เยอะนะเขาบอกโจมตีนะโตโร่ซัดไปทาจิแล้วเขาเข้าไปจังหวะนี้ตองเข้าไปทาจิทาจิยังไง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 แล้วเข้าปากสวยจัดฟอร์เรนไหลยาวแล้วจังหวะนี้ข้างล่างมีฟอร์เรนแล้วจะจบเลยหรือเปล่าใน10 นาทีโอ้โหการมาของต๋องอินเตอร์ทำให้กิจงานถึงจะชนะเลยเหรอวะโอ้โหแล้วซัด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 เดียว แล้วมึงยืนนิ่งทำไม
ก็ถึงว่าอยู่ยืนนี่ทำไมวะเนี่ย
บ้านบันไลและไอสัตว์ตอนเนี้ยบ้านโดนแล้ว ดูดิการเงินเราเท่าไหร่ดูดิตอนนี้ 7K ที่2ไม่เลวนะมึงเงินเยอะกิจง่ายนะไอ้ต๋อง
เอาดี
เกมนี้มันไม่ค่อยขึ้นมานะมันน่าจะไปซัด carry มากกว่า โอ้ฟอร์เรนสไลด์เข้าไปแล้วสไลด์เข้าไปแล้วสไลด์เข้าไปแล้วสวยฮะออกมาสวยสวยกด warp เลยอย่าเดินไปไกลเดี๋ยวเขารู้ว่าโง่มึงเดินไปไหนตามต่อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออ คลิป เออฟาร์มต่อ ตีคลิปดูดเลือดดิพ่อไม่ต้องกลับหรอกเออเนี่ยเห็นป่ะเลือด
อ๋อไม่กลับบ้านดูดเลือด ไม่ต้องกลับด้วย
ใช่ไม่ต้องกลับ
นึกว่าจะแบบรีบกลับไปเติมเลือดแล้วกลับมาช่วยเพื่อนต่อไปบนต่อไปบนต่อไปบนต่อไปเคลียร์ไม่ได้ไม่ได้มึงจะออกอะไรอ่ะ
ถึงว่าจะออกอะไรวะเนี่ย
ถึงว่าพ่องเลย เอาดีๆ อุ้ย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 ยังไงยังไงสไลด์ไปสไลด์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 สิวะกดสไลด์ดิเออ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 เดี๋ยวสไลด์ไปเลยเร็วเร็วกดสองเออสวยสวยหมดไปกลางเคลียร์แล้วเข้ากลางเร็วสวยไอ้แสบเร็วเร็วเร็วจบเลยจบเลยจบเลยกูไม่เปลี่ยนของแล้วเจอชนหินเฮียเร็วเร็ว เฮ้ยเขาจะจบแล้วเร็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 วทำสถิติ12 นาที33 วินาทีเร็ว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  เร็วเร็วจบเลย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 ซัดเลยซัดป้อมเลยซัดเลย 7K แล้วแป้งโคตรเจ๋งไอ้สัสต๋องอินเตอร์ใน100 ดาวใครบอกต๋องอินเตอร์เล่น100 ดาวไม่ได้ครับแล้วเดี๋ยวมาดูคะแนนเนี่ยเท่าไหร่นะมาลุ้นคะแนนกัน 7K คิวกว่าต๋องอินเตอร์ใน100 ดาวมาดูหน้าแบบภูมิใจจัดไอ้สัตว์เอ้ย ไปไปไป
คืออะไรวะงงมาก
ซัดเลยซัดเลยไหนไหนดูคะแนนดิ โอ้โห
อันดับสามพ่อ
ID นี้
อันดับสาม
อันดับ 3ไหนดูคะแนนดูคะแนนดูคะแนน
อันดับสามไม่เร็วนะ
ไหนไหนดู damage เอาหัวมึงออกดิออก7K damage 15% damage 15% ใช้ได้นะใช้ได้นะไหนดูคะแนนตรงอื่นนี้คะแนน kill
คะแนนคิว
2 kill ไป5 kill นะเยอะเป็นอันดับ2ของทีมนะครับและตอนนี้กำลังจะออกของอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นโอนิอาร์มด้วย
ครับ ใช่ใช่น่าจะเป็นโอเบีย
อ้าวคุณต๋องครับสัมภาษณ์หลังเล่น100 ดาวกับกิตงายหน่อยครับ
เหมือนไม่ได้เล่น100 ดาวครับผมเหมือนเล่นแรงทั่วไปเหมือนแรงปกติอะ
เหมือนได้เล่น100 ดาว เหมือนแรงปกติคือ Diamond ยังตึงกว่านี้ไหม
ใช่ก็เสมอยังตึงกว่านี้
อ๋อ Smurf ยังตึงกว่านี้
ครับ
ก็คือฟอร์เรนดูดิ030นะ
โดนเยอะจริงครับฟอร์เรนโดนจนแบบ
โดนเยอะด้วยฟอร์เรนแบบโดนคุณใช่ไหม
เออฟอร์เรนโดนจนแบบเล่นไม่ได้เลยครับผม
สบายเนาะถือว่าแบบสบายมาก
สบายมากก็ดูจากสกอร์ฟอร์เรนนะ
ชิล ถ้าเล่นแบบทุกวัน ถ้าเล่นทุกวันนี่แบบคือถ้าต่องเล่นระดับเดียวกิจงานนี่คือชิลไหม
ตอนนี้เหรอ
คิดว่าชิลไหมถ้ามันเกมประมาณเนี้ยคิดว่าแบบไหวชิลว่า100 ดาว
โอ้ชิวครับไว้ชิวอย่างเงี้ยชิวครับ 100 ดาว
น่าจะไปถึง150 ดาวได้ชิลๆเลยนะถ้าแบบเนี้ยน่าจะไปตึงที่ประมาณกี่ดาวคิดว่า
ครับ ก็160 70อะ
160 70 7K ซีหน้ากอไหมคิดว่า
ต้องจัดกอแล้วครับแบบนี้
มึงกอได้กูให้มึงนะ300,000เลย
ฮะ
400,000เลย
กอ
กอเลียได้500,000เลยอ่ะกูเพิ่มให้กูให้มึง500,000เลย
500,000เลยเหรอพ่อ
โซโล่ขึ้นกอเลียได้อ่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วโซโล่ขึ้นกอกูให้500,000เลยกูพูดจริง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้พี่ต๋องเราร่างทองสุดยอดมาก ไปเลยครับ Chicken V ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม พร้อม Code ส่วนลดสำหรับคนดูช่อง Chicken V นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้ Code ChickenV เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนผมนานๆ